ลึกไม่ลับกับอาร์ทเอกรัฐ ท่านผู้ชมผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องย้ำท่านผู้ชมว่าณตอนนี้ ความคืบหน้าทั้งหมดในทางคดีไปอยู่ที่สน.ปทุมวันนะครับและตามรายงานล่าสุดนั้นทางเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ ทั้งนักจิตวิทยาเจ้าหน้าที่พม.ก็ได้เดินทางไปถึงที่สน.ปทุมวันเรียบร้อยดังนั้น 3-4 ประเด็นหลักๆที่ต้องตามมาต่อ 1 คือเรื่องของการพกพาอาวุธปืนครับ 2 คือเรื่องแง่มุมทางกฎหมาย รวมไปถึงการเอาผิดทั้งทางอาญาและทางแพ่งเป็นอย่างไร 3-4 เรื่องนี้ ที่มาที่ไปต่างๆพรุ่งนี้คงมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นต่อไปในเหตุการณ์เศร้าสลดที่เกิดขึ้นในวันนี้ ตัดกลับมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับนอกเหนือจากเหตุการณ์วันนี้ที่ใหญ่ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปช่วงกลางวัน วันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ทางด้านของผู้บริหารระดับสูงของทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นวันหนึ่งครับที่มานั่งกันพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วก็นี่เป็นจังหวะที่มีการพบปะพูดคุยนั่งทานข้าวกลางวันอาหารกลางวันกัน มีทั้งพลตำรวจต่อศักดิ์จังหวะนี้ แล้วสักครู่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะมีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยสักครู่หนึ่งท่านจะเดินเข้ามาจังหวะนี้นี่นะครับก็มาไหว้ๆแล้วก็นั่งตรงนี้ พบปะพูดคุยสั้นๆในมือก็หอบเอกสาร บางอย่างมาด้วย นี่นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยตลอดเวลาที่ร่วมโต๊ะกันเนี่ยก็มีรายงานว่าทั้งหมดนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นครับ สีหน้าปกติ แววตายิ้มแย้ม หัวเราะกันเป็นปกติด้วยก็ย้ำความสัมพันธ์ว่าทั้งสองฝ่ายนั้นไม่มีปัญหาอะไรซึ่งกันและกัน ทีนี้ด้านซ้ายบิ๊กโจ๊กเมื่อครู่นะครับก็เป็นพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร ซึ่งในรอบนี้เนี่ยหลังจากที่ผบตร.เซ็นให้รับผิดชอบเรื่องงานนี้นะครับ ตัวของพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรสายมือบิ๊กโจ๊กนะ รับผิดชอบงานป้องกันปราบปราม นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนพลตำรวจโทสราวุธการพาณิชย์ ด้านล่างขวาทางขวาจอนะครับรับผิดชอบงานบริหารถัดมาครับตรงกลางพลตำรวจโทธนาชูวงศ์รับผิดชอบงานสืบสวนสอบสวน นี่แล้วก็ทางด้านซ้ายมือพลตำรวจ โทไกรบุญสวดทรงนะครับ อยู่ในพื้นที่เกือบริมสุดนะ พลตำรวจโทไกรบุญเนี่ยเจรตำรวจ รับผิดชอบงานเจรตำรวจแล้วก็ด้านในสุดเลยคือซ้อนกันอยู่เนี่ยนะครับซ้ายมือด้านในเลยพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบตร.รับผิดชอบงานกฎหมายและสำนักคดีนี่นะครับจุดที่น่าสนใจก็คือว่ารอบนี้เนี่ยพลตำรวจสุรเชษฐ์เนี่ย โยกจากการรับผิดชอบงานสืบสวนสอบสวนมาคุมงานด้านความมั่นคง นี่นะครับ หลังจากที่ รับประทานอาหารกันสัก1ชั่วโมงเศษๆนะครับ ตัวพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ประชุมมอบนโยบายการดำเนินงานของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ หลังจากนั้นไม่ได้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะเพราะติดภารกิจสำคัญ แต่หลังจากนั้นคนที่มาตอบคำถามเรื่องปมความขัดแย้งหรือไม่เนี่ยนะครับ ก็คือพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกตำรวจ ออกมายืนยันอีกรอบหนึ่งและย้ำว่าไม่ได้มีเกาเหลากันอย่างแน่นอนครับ
ก็คง ไม่มีศึกแล้วนะครับ จริงๆแล้วเราก็ทำงานของทุกๆคนไปตามลักษณะหน้างานนะครับ และคิดว่า ภายใต้แนวนโยบายภายใต้แนวทางการบริหารราชการสำนักงานชาติเนี่ยก็มีความชัดเจนอยู่แล้วว่า ตำรวจเราต้องพยายามทำงานต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พร้อมกันนั้นเนี่ยก็ต้องพูดคุยนะครับ แล้วก็มีการสื่อสารกันให้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจบทบาทและทิศทางของแต่ละคนนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับครับ
นี่ครับท่านโฆษกก็ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรเกาเหลากันด้วยส่วนภาพถ่ายร่วมเฟรมของพลตำรวจต่อศักดิ์และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่ถูกตั้งคำถามว่าเป็นภาพที่ต้องการให้ประชาชนเชื่อแบบนั้นหรือเปล่าว่าไม่เกาเหลากันนี่นะครับ ท่านโฆษกบอกว่าไม่ต้องการให้ใครเชื่อแต่จำเป็นที่จะต้องทำให้ทุกอย่างอยู่ใน ระดับของความเป็นพี่เป็นน้อง ตามนโยบายของท่านผบตร. นี่นะครับบางช่วงผู้สื่อข่าวสอบถามนะในเมนูเนี่ยมันมีเมนู เป็นเมนูเกาเหลาหรือเปล่า ท่านโฆษกยืนยันไม่มีเกาเหลาแล้วก็เดินออกไปด้วย หลังจากนั้นสั้นๆนะครับตัวท่านนายกเศรษฐาทวีสินก็พูดถึงเรื่องนี้นะ ทั้งสองบิ๊กคือบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊ก บอกว่ามันจบแล้วแหละครับอยู่ด้วยกันเป็นธรรมดามีลิ้นกับฟันอาจทะเลาะบ้างเป็นธรรมดา เดี๋ยวเราตามต่อในเข้มข่าวใหญ่นะครับเพราะว่าแง่มุมทางกฎหมายความสูญเสียที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องใหญ่ นี่คือทั้งหมดของลึกไม่ลับในค่ำนี้พี่กรุณารออยู่แล้วในรอบโลกเดลี่ที่นี่ PPTV เรื่องข่าวเรื่องใหญ่สวัสดีครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย